สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาชมต้นสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นกะตังบาย เรามาดูหนังสือไม้เทศเมืองไทยนะคะ พูดถึงกะตังบายไว้ว่ายังไงมั่ง เขาบอกว่ากะตังบายเป็นไม้พุ่มขนาดย่อมต้นสูงไม่เกิน 4-5 ฟุต 4-5 ฟุตมันเท่าไหร่อ่ะ3 ฟุตกว่าเป็น1 เมตร จริงๆเขาก็สูงได้ 2-3 เมตรเหมือนกันนะ มีใบย่อย 5 ใบ ใบโตคล้ายใบกระท่อม เขาอธิบายผิดไหมเนี่ย ใบคล้ายใบกระท่อมตรงไหน ริมใบจัก รอบใบสีเขียวจัดเหลือบสีขาว คล้ายกำมะหยี่เป็นเงางามดีตามต้นและกิ่ง มีครีบโดยรอบ คล้ายฟัน พุ่มเตี้ยแจ้ดอกออกเป็นช่อแบนใหญ่ ทึบคล้ายดอกเถาคันคล้ายดอกเถาคันนี่คล้ายอยู่นะคะ ใครรู้จักเถาคันก็คงจะรู้ว่าดอกมันก็จะประมาณนี้แหละ สีแดงเข้ม ลูกอ่อนสีเขียวพอแก่จัดสีดำเช่นลูกเถาคัน มีขึ้นบ้างตามสวนและตามป่า โคก จังหวัดสระบุรีและภาคเหนือภาคตะวันออกจริงๆมีทุกภาคนะคะเพราะเห็นภูมิปัญญา ชาวบ้านก็ จะมีพูดถึงตัวนี้ทุกภาคถ้าเป็นภาคเหนือจะเรียกว่าเขืองแข้งม้า ประโยชน์ทางยา แพทย์ชนบทใช้รากปรุงเป็นยาระงับความร้อนขับเหงื่อแก้ไข้ แก้ขั้นเนื้อขั้นตัวปวดเมื่อยตามร่างกายชื่ออื่นที่เรียกกัน กะตังบายกะตังใบ เขืองแข้งม้า กะลังใบแล้วก็ตอนนี้เอามาพัฒนาเป็น ต้นไม้ที่ปลูกตาม รีสอร์ทหรือว่าตามบ้านจัดสรรนะคะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเรียกเป็นสตางค์คือชื่อเพื่อการค้าที่ตั้งกันใหม่ๆเนี่ยมุ่งเน้นเพื่อตอบโจทย์ความโลภของคนโดยตรงก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันดูรวยดู เป็นไม้มงคลขึ้นมาเนาะจากไม้ธรรมดาก็เพิ่มมูลค่าจากการเปลี่ยนชื่อไปเพราะฉะนั้นในทุกวันนี้เราก็จะรู้จักต้นนี้ในชื่อของต้นสตางนะคะแล้วก็ไม่แน่ว่าอีกไม่นานชื่อจริงๆของเขาคือกระตังใบอาจจะถูกเลือนหายไปตามกาลเวลาถ้าเราไม่มีการรื้อฟื้นหรือพูดถึงชื่อที่ถูกต้องให้มันตรงกับตำรับยาตำรายาต่างๆเนาะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูต้นกระตังใบหรือกระตังบายนะคะ